มีอะไรหรือเปล่า หน้าตาดูไม่ดีนะ
ย่ายังมาเยี่ยมคุณย่า คุณลงก็มาด้วย
เหรอ ก็ดีแล้วนี่
ย่าเยากับคุณย่า จะจับฉันคลุมถุงชนกับคุณลง
ก็ดีออก เธอกับโรงเหมาะสมกันจะตาย
คุณกุมภา
ถ้าเธอคิดว่าเป็นหนี้บุญคุณฉันแล้วก็ ช่วยสนับสนุนให้ส้มพอเขาได้ลงเอยกับรงด้วยนะ
คุณจะไม่พูดอะไรกับฉันหน่อยเหรอคะ ที่ผ่านมา ฉันคิดว่าที่ฉันทำทั้งหมดอะ ฉันไม่ได้คิดไปคนเดียว ถ้าคุณคิดเหมือนฉันนะ ฉันจะ
เธอพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ ฉันขอโทษนะ ถ้าทำให้เธอเข้าใจผิด
ขอโทษ งั้น ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันคิดไปคนเดียวทั้งหมด
เดี๋ยวก่อน นาฬิกาของโลก นาฬิกาที่คู่ควรกับเธอ
รักที่ฉันได้มอบให้เธอไป ดูเธอไม่สนไม่เคยใส่ใจ ถึงแม้ว่าฉันจะพยายามเท่าไหร่ ฉันวิ่งตามทำไมยิ่งห่างไกล ดูเหมือนว่าฟ้าไม่ช่วยส่งใจ ไม่เคยรับฟังคำวิงวอนฉันเลยสักที